เคยมีตำนานเล่าว่าในทุกค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง จะมีร้านขายของเก่าลึกลับปรากฏขึ้นณหัวมุมถนนที่เงียบเหงาที่สุด หากใครได้มีโอกาสเข้าไปในร้าน จะได้พบกับความลับที่จะเปลี่ยนชีวิตของคนคนนั้นไปตลอดกาล มีหลายคนพยายามค้นหาร้านขายของเก่าที่ว่านี้ แต่ก็ไม่เคยพบเจอเลย วันหนึ่ง ชายตกงานที่หมดอาลัยตายอยากในชีวิตได้เดินเมาไปตามถนน และได้เจอกับร้านลึกลับร้านหนึ่ง ชายผู้นี้จึงเดินเข้าไปในร้านลึกลับนั่น อย่างน้อยเพื่อหาที่หลบหนาวสักครู่ก็ยังดี ทันใดนั้น ชายผู้นี้ก็ได้เจอกับสิ่งของหรูหรามากมายภายในร้าน ของทุกชิ้นแม้จะดูหรูหรา แต่กลับดูเหมือนผ่านการใช้งานมาแล้ว ไม่ใช่ของใหม่ ชายหนุ่มมองของหรูหรา และได้แต่คิดในใจว่า แม้แต่สิ่งของที่ดูมีค่าน้อยที่สุดในร้าน ก็ยังน่าจะมีค่ามากกว่าตัวเขาเอง ทันใดนั้น หญิงสาวเจ้าของร้านก็ปรากฏตัวขึ้น และบอกเขาว่า ให้เขาลองหยิบสิ่งที่เขาคิดว่าดูมีค่าที่สุดขึ้นมาสิ ชายหนุ่มตกใจ แต่ก็หยิบเชิงเทียนที่เขาคิดว่าดูมีค่าที่สุดขึ้นมา ทันใดนั้น เรื่องราวของเชิงเทียนชิ้นนี้ก็ปรากฏสู่สายตาเขา เริ่มตั้งแต่ถูกหลอมในเตาร้อน จนถึงช่วงเวลาที่ถูกส่งต่อไปตามบ้าน เขาได้เห็นเรื่องราวของเจ้าของเชิงเทียนหลายคน ผู้คนที่เขาคิดว่ามีชีวิตที่สุดแสนวิเศษ เขาได้เห็นเจ้าของโรงงานนั่งทำงานจนดึกดื่น ได้เห็นคู่สามีภรรยาที่จับมือให้กำลังใจกัน จนถึงลูกหลานที่นั่งร้องไห้จากการจากไปของพ่อแม่ จากนั้นเขาก็ได้ลองหยิบสิ่งของอีกหลายชิ้น และภาพเรื่องราวหลายเรื่องที่ปรากฏต่อสายตาเขา ทำให้เขารู้ว่าไม่ว่าใครก็ล้วนแต่ต้องเคยเจอกับความเจ็บปวดและความยากลำบากทั้งนั้น ช่วงชีวิตของคนเราไม่ได้มีแต่ความสุข แต่มีความทุกข์ร่วมด้วยเสมอ ชายหนุ่มรับรู้ว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญ เป็นธรรมชาติที่ทุกคนต้องเจอกับความทุกข์ ชายหนุ่มกล่าวขอบคุณเจ้าของร้านที่ช่วยให้เขาได้เข้าใจ และสามารถก้าวข้ามความทุกข์ที่เจอได้ เจ้าของร้านจึงตอบกลับไปว่า ที่คุณต้องขอบคุณ คือเรื่องราวชีวิตของผู้คนในสิ่งของเหล่านั้นต่างหาก เพราะเรื่องราวชีวิตของคนคนหนึ่งจะช่วยสอนสิ่งที่มีค่าให้กับใครสักคนเสมอ ชายหนุ่มยิ้มรับและเดินออกจากร้าน พร้อมกับได้คิดว่า เขานั้นได้รับรู้เรื่องราวที่แสนสำคัญที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล